Why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาท
จะตั้งชื่อแล้ว ทำไม อันนี้เอาถอยเหรอ โอเค หมด ว่าแต่จะทำไม
ดีรูท
จะปวดหน่อย
ดีรูทน่ารักจังวะ
หมด อุ้ย
นี่ไม่ได้มาอวดนะอันนี้มารีวิวคอมเฉยๆ ที่จริงมันมีเดกุ
โอ้ยหมดแล้ว
เดกุอยู่ไหนนะเดกุ
ลูกกด
เดกุไม่ใช่ดูกุด
ลูกกด
ไม่ใช่เด เอ้ยเปิด
ว่าหมด
เราบอก อย่าไปยุ่งสิ
อย่ายุ่ง
ช้าจัง ไม่
หมด ไม่เข้า
ไม่ไม่เข้าหรอก นี่
อืม
เฮ้ย
อืม อืม
โอเค เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ด้วย แล้วกดตุกติ๊กซอ ขอเปลี่ยนเป็นชงหลีก่อน ช่วงนี้มีหลายรูปแบบจัง เอาช่วงนี้แบบนี้ดีกว่า แต่เอาเคียดีกว่าคายะ ว่าแต่จะเล่นเกมไหนดี <coughs> อีที่ใช้ก็เป็นบ้าเนาะ ทำไมมันโหลดช้าจัง โอ้ The is is to อ๋อ ต้องมีโลโก้แท้ แต่เราก็มีแท้แล้ว อันนี้มาจาก Google ไง โอเค ก็มีแค่นี้ละที่มารีวิว อ๋อ ใครที่จะแอดเราบอก เดี๋ยวจะเปิดให้แป๊บ อ่า นี่ชื่อแอดมาได้ สี่คน ชื่อจริงนี่นะ ก็คือ แอดมาได้ แค่นี้แหละ บาย